คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีทุกท่านนะฮะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนั้นเพื่อน เดี๋ยววันนี้เราก็มาเล่นเกมกันเหมือนเดิมนะฮะ โอเค เบ็ดร้อยหนึ่งนั้นเพื่อน ปะไปเลยฮะ อันนี้เป็นเกมของค่าย พี จี นั้นเพื่อน โอเคมา ไปต่อเพื่อน ยังนะฮะ ยัง ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ โอเคมา นินจามาแล้วเพื่อน คูณห้า โอเค สวย สองพันนั่นเพื่อน มาลุ้นฟรีปินฮะ โอเค มาแล้วเพื่อน หมุนฟรีนะ เก้าหมุนนะฮะ มา เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนั้นเพื่อน เดี๋ยวมาดูนะฮะ ได้เท่าไหร่ นินจาคูณห้าอีกแล้วนะ ใครสนใจก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะเพื่อน จี จี เจ็ดแปดเก้า นะฮะ มีแจกเครดิตผู้เล่นใหม่นะ ไม่ต้องทำอะไรนั้นเพื่อน สมัครสมาชิกให้เรียบร้อย แล้วก็ทักมาขอเครดิตได้เลยนะฮะ ง่ายๆนั้นเพื่อน โปรโมชั่นเดิมก็ยังมีอยู่นะฮะ เหมือนเดิมเพื่อนๆ เติมหนึ่งร้อยได้เพิ่มอีกสามร้อยนะ ถ้าเติม หนึ่งพัน ก็ได้เพิ่มอีก หนึ่งพัน นะฮะ เลือกได้เลยนะเพื่อน อยากเติมเท่าไหร่ โอเค มาเรื่อยๆเลยนะฮะ สามหมุนเพื่อนๆ แต่ยอดไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ พันเดียวเอง โอเคมา คูณสาม ลงทีไม่เยอะนั้นเพื่อน หมุนสุดท้ายแล้วฮะ โอเค วายมาสองแถวแล้ว มา เจ็ดร้อยหกสิบบาทเพื่อนๆ โอเคอยู่ฮะ พันแปด เดี๋ยวไปต่อเลย โอเค มา มาอีกแล้วเพื่อน ต่อเนื่องเลยนะฮะ อีกเก้าหมุนนั้นเพื่อน มา นินจามาแล้วคูณสาม โอเค มาต่อเนื่องเลยฮะ มาทุกหมุนเลยนะเพื่อน อยู่ที่ว่ามาเยอะมาน้อยนะ เหมือนจะไม่ค่อยเข้านั้นเพื่อน แต่ก็บวกมาห้าพันแล้วนะฮะ แป๊บเดียวเองนะ โอเคมา นินจามาต่อเนื่องเลยฮะ คูณห้าไป พันเก้าแล้วเพื่อน เหลืออีกสามหมุนนะฮะ จะได้เยอะกว่าเมื่อกี้นั้นเพื่อน มา สองพันสองฮะ ไปไปไปต่อเลยเพื่อน ยอดรวม สี่พันหนึ่ง นะฮะ โอเค เน้นเน้น คูณห้ามาบ่อยจัดนะเพื่อน คูณเยอะสุดแล้วนะฮะ คูณห้า โอเค หมุนสุดท้ายนะฮะ โอเค หมดแล้วนั้นเพื่อน เก้าหมุนฮะ ได้ สี่พันห้า เอาได้อยู่นั้นเพื่อน เยอะกว่าเมื่อกี้อยู่นะ มา ไปต่อเลยฮะ วายมาละ โอเค สามแถวแล้วเพื่อน ดอกนี้เน้นๆนะ ห้าพันสอง ไปต่อเลย บวกมาหมื่นกว่าบาทแล้วนั่นเพื่อน โอเค หมุนฟรีอีกแล้วฮะ สามครั้งติดเลยนะเพื่อน มาอีกเก้าหมุน เดี๋ยวไปเร็วๆเลยฮะ ได้หมุนเพิ่มนั้นเพื่อนอีกหนึ่งหมุนนะฮะ คูณห้ามาแล้วเพื่อน โอเค สวย ไปต่อ มาคูณห้าอีกแล้ว แต่ไม่มีตัวนั้นเพื่อน ได้หมุนฟรีอยู่ โอเค มา ยังดีนะฮะ มา หมุนเหลือหกนะฮะ โอเค คูณสามป่ะ สามร้อยเพื่อน เก็บไปเรื่อยนะ เหลืออีกห้าหมุน ก็ยังดีนะเพื่อน หมุนฟรีนะฮะ ต้องคิดมาก เมื่อกี้วายลงก็ไม่มีตัวนั้นเพื่อน มาสองแถวแล้วฮะ ยังไม่ได้นะ เดี๋ยวรอนินจามาแล้วเพื่อน หมุนสุดท้ายฮะ มาคู่เลยเพื่อน สองแถวแล้วฮะ มา เน้นๆดอกนี้เน้นๆคูณห้าไปดิ โอเค หมื่นแปดนั้นเพื่อน ยอดรวมสองหมื่นหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนั้นเพื่อน บวกมาเกือบสี่หมื่นนะ ใครรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะฮะ ฝากไว้ด้วยนั้นเพื่อน จี จี เจ็ดแปดเก้า นะ สวัสดีครับ